เอ๊ะเอ๊ะ ลิ้นลิ้นเราเลยนะแต่ที่เนี่ยกูเคยบอกหลาย
เออ
คือบอลลินที่แตกเอง
รอบแล้วว่าว่า เราจะหาหลายๆมุม
กล้องเดียวแต่หลายมุม
เออ
อ่ามันมันจะมีหลายมุมเข้าใจปะ
หลายมุม
ถ่ายคอนเทนต์มันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่มันต้องและที่นี่
ได้ความรู้
อีกคลิปต่อไป มันจะมีคลิปเดี๋ยวนี้อันนี้ตีนยันหนาเลยลงนะลงนะเอาตีนเลยนะเออลงนะ
จังเลย อ๋อลงนะ เอาอันนี้ก่อน
แค่คลิปมือที่เล่นนั่นโอเคก็พอแล้ว
อืม อืม โอ้ย
แซ่บว่าแจ่วร้านใดวะ โอ้บ่คักแม่ง อืม
คลิปหมู่บ้านเสียกูยัง
ก้านข้อนะ
การข้อเห็นไหมมันอยู่ที่การตัดต่อ
อืมเฮ้ยกินบ่มีเสียงเลยเนี่ย
หลายมุม เออ
ว้าใช้ดนตรีอย่างเดียวเลย
สุดยอดอะกูบอก
ฉากกันนั้นแบบตอนแรกหัวเนาะ
อืม
พอเจอใส่ก้านข้อไปโอ้ยของแท้เลย
เอามามาสดกันด้วยกันโอ้
เอาเอาเอา
เอาแก้วกูเบิด
เอา
เอ๊ะเอ๊ะ ลิ้นลิ้นเราเลยนะแต่ที่เนี่ยกูเคยบอกหลาย
เออ
คือบอลลินที่แตกเอง
รอบแล้วว่าว่า เอาลิ้นให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วคุยธุระอยู่
นี่แน่
โอ้ย
เนี่ยเวลากล้องมันจะมุมนี้มุมนี้เราจะหาหลายๆมุม
กล้องเดียวแต่หลายมุม
เออ
อ่ามันมันจะมีหลายมุมเข้าใจปะ
หลายมุม
ถ่ายคอนเทนต์มันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่มันต้องหลายหลายมุม
ได้ความรู้
และที่นี่ อีกคลิปต่อไป มันจะมีคลิปเดี๋ยวนี้อันนี้ตีนยันหนาเลยลงนะลงนะเอาตีนเลยนะเออลงนะ
จังเลย อ๋อลงนะ
เอาแบบกองดากเอาวะ
เฮ้ยได้แล้ว
กองแบบโอ้
ได้แล้ว
ใส่เลยใส่เลย
โหคนเมืองหลายเลยอาจารย์แม่น่ะ
มึงก่อนมึงก่อนมึงก่อน
ได้ได้ใส่ปึ้งเลย
อืม
แบบเขาต้องเห็นหลายๆฉากเลย
เออมันต้องซอยมันมันต้องซอยกันคิดคิดคอนเทนต์คอนเทนต์
มันซอยกันคิดเลย
เอาฟาวๆเล่นฟาวๆเล่นเร็วๆ ฟาวเล่นไหม แล้วที่นี่ไอ้มืออื่นเดี๋ยวมึงไปเบิ่งบทอันนี้ก่อนบทที่มัน
จังไงบ้านี้
อย่างเพื่อนว่าบทอย่างว่าบทที่ว่ามัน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 ต้องเข้าไปหลังหลังบ้านก่อนแบบนี้ใช่ปะ ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเอา
อืมเดี๋ยวมือค่อยคิดมือค่อยคิด
เป็นหยังดอกมึงค่อยคิด
เออ
เอานี่ก่อน
ว่ายาก
คิด
มือก่อน
ดอกเอาอันนี้ก่อน
แค่คลิปมือที่เล่นนั่นโอเคก็พอแล้ว
อ่าโอเค
อืม
อืม อืม โอ้ยอย่างมึงเนี่ย เราหรือยังเนี่ย
อุ้ย
ยังเหม็นแท้ อุ้ยเหม็นมึงดมมึง
อุ้ยเข้ม
ดมมึง
เบิ้งแล้วก็เข้ม
เหม็นเหรอเนาะ
ทั้งกินปลาแดกทั้งกินนี่ ใส่เขาดีไรอ่ะ ชัวร์ครับ